องคมนตรีร่วมประชุมคณะทำงานการเงินและปรับภูมิทัศน์วัดสาลโคดม ที่ทำเนียบองคมนตรีพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์พร้อมด้วยพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีรองประธานคณะทำงานการเงินและปรับปรุงภูมิทัศน์วัดสาลโคดมร่วมประชุมคณะทำงานมีระเบียบวาระอาทิความคืบหน้าโครงการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ตำบลทับยาและการก่อสร้างทางหลวงบริเวณทางเข้าวัดสาลโคดมความคืบหน้าการซ่อมแซมหน้าบันอุโบสถโครงการปรับปรุงสิ่งก่อสร้างและปรับภูมิทัศน์ภายในวัด แนวทางการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การจัดเตรียมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานผ้าพระกฐินให้คณะอำนวยการบูรณปฏิสังขรณ์วัดสาลโคดมจังหวัดสิงห์บุรี มีประธานองคมนตรีเป็นประธานเชิญไปทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนสาขาสิงห์บุรีชื่อบัญชีวัดสาลโคดมเพื่อการบูรณปฏิสังขรณ์เลขที่บัญชี ห้า หก ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง สอง เจ็ด สาม วัดสาลโคดมเป็นวัดราชสังกัดคณะธรรมยุตเดิมเป็นวัดร้างต่อมาสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ทิมอุทาธิอุทาธิโมอดีตเจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์บูรณปฏิสังขรณ์ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หม่อมหลวงบัวกิติยากรเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์อุโบสถและสมเด็จพระเจ้าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนเริ่มสร้างอุโบสถพร้อมพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสกประดิษฐานที่หน้าอุโบสถ